สำหรับวันนี้มาพบกับข้อสอบของ PAT1 กสพทนะคะ ข้อที่ 40 โจทย์มีดังนี้ ถ้าเซตามากกว่า 270 องศา แต่น้อยกว่า 360 องศานะคะ และ 5 คูณกับ 4 กำลังไซน์เซตาคูณอยู่กับเศษ 16 ส่วน 25 ทั้งหมดยกกำลังคอสกำลัง2เซตาเท่ากับ 4 คูณอยู่กับ 5 กำลังไซน์เซตานะคะ แล้ว 3 แทนกำลัง2เซตาลบ2ไซน์3เซตามีค่าเท่าใดนะคะ วิเคราะห์สมการกันก่อนเลยนะคะ จากโจทย์เนี่ย โจทย์ให้อันนี้มานะคะ เขียนกันก่อนเลยว่า จากโจทย์ คือ 5 คูณอยู่กับ 4 กำลังไซน์เซตาคูณอยู่กับ 16 ส่วน 25 ทั้งหมดยกกำลังคอสกำลัง2เซตาเท่ากับ 4 คูณอยู่กับ 5 กำลังไซน์เซตาเราสามารถเขียนสมการใหม่ได้เป็น เราจะมาเขียนสมการใหม่นะคะ จากอันนี้เป็น 5 คูณอยู่กับ 4 กำลังไซน์เซตาคูณอยู่กับเศษ 4 ส่วน 5 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลังคอสกำลัง2เซตาเท่ากับ 4 คูณอยู่กับ 5 5 กำลังไซน์เซตาไซน์เซตาต่อไปจะได้เป็น 5 คูณอยู่กับ 4 กำลังไซน์เซตาคูณอยู่กับเศษ 4 ส่วน 5 ทั้งหมดยกกำลัง 2 คอสกำลัง2เซตาเท่ากับ 4 คูณด้วย 5 ไซน์เซตา 5 คูณอยู่กับ 4 ทั้งกำลังไซน์เซตา คูณอยู่กับ 4 กำลัง 2 คอส กำลัง 2 เซตา คูณอยู่กับ 5 กำลังลบ 2 คอส กำลัง 2 เซตา เท่ากับ 4 คูณอยู่กับ 5 ไซน์เซตา ต่อไปนะคะ 5 กำลัง 1 ลบ 2 คอส กำลัง 2 เซตา คูณอยู่กับ 4 กำลังไซน์ เซตาบวกด้วย 2 คอส กำลัง 2 เซตา เท่ากับ 4 คูณอยู่กับ 5 ไซน์ 5 กำลังไซน์เซตานะคะ 5 กำลัง 1 ลบ 2 คอส กำลัง 2 เซ กำลัง 2 เซตา ลบด้วย ไซน์ เซตา 4 กำลังไซน์ เซตาบวกด้วย 2 คอส กำลัง 2 เซตา ลบ 1 เท่ากับ 1 ต่อไปนะคะ เนื่องจาก 1 ลบ 2 คอส กำลัง 2 เซตา เท่ากับ 1 ลบ 2 คูณด้วย 1 ลบ ไซน์ กำลัง 2 เซตา เท่ากับ 2 ไซน์กำลัง 2 เซตา ลบ 1 ดังนั้น 5 กำลัง 2 ไซน์ กำลัง 2 เซตา ลบ 1 ลบไซน์ เซตา 4กำลังไซน์เซตาบวกด้วย 2 คูณกับ 1 ลบไซน์กำลัง2เซตาลบ 1 เท่ากับ 1 จะได้เป็น 5 กำลัง2ไซน์กำลัง2เซตาลบไซน์เซตาลบ 1 4กำลัง 1 ลบ2ไซน์ลบ2ไซน์กำลัง2เซตาบวกไซน์เซตาเท่ากับ 1 ต่อไป เศษ4ส่วน5ทั้งหมดยกกำลัง1ลบ2ไซน์กำลัง2เซตาบวกไซน์เซตาเท่ากับ 1 1ลบ2ไซน์กำลัง2เซตาบวกด้วยไซน์เซตาเท่ากับ 0 ไปนะคะ 1ลบไซน์เซตาคูณอยู่กับ1บวก2ไซน์เซตาเท่ากับ 0ไซน์ไซน์เซตาเท่ากับ 1 หรือไซน์เซตาเท่ากับลบ1ส่วน2เนื่องจากเซตามีค่ามากกว่า 270 องศา แต่น้อยกว่า 360 องศา ดังนั้นไซน์เซตาจะเท่ากับลบ1ส่วน2เซตาเท่ากับ 210 องศา หรือเซตาเท่ากับ 330 องศา แต่เนื่องจาก ช่วงที่กำหนด คือ เทตามากกว่า 270 องศา แต่น้อยกว่า 360 องศา จึงได้เซตาเท่ากับ 330 องศา ต่อไปนะคะ จะมาหาค่าของ 3 แทนกำลัง2เซตาลบ2ไซน์3เซตานะคะ จากที่เราหากันมาคือเซตาเท่ากับ 330 องศานะคะ เซตาเท่ากับ 330 องศา จะหาค่าของ 3 แทนกำลัง2เซตาลบ2ไซน์3เซตาแทนเซตาเท่ากับแทน 330 องศา เท่ากับ ลบเศษ1ส่วนรูท3ไซน์3เซตาเท่ากับไซน์คูณด้วย3คูณ330 องศา เท่ากับไซน์990 องศา เท่ากับไซน์990 องศา ลบ3คูณกับ 360 องศา ดังนั้นสรุปได้ว่า ดังนั้น 3 แทนกำลัง2เซตาลบ2ไซน์3เซตาเท่ากับ 3 คูณกับลบเศษ1ส่วนรูท3ทั้งหมดกำลัง2ลบ2คูณกับลบ1 เท่ากับ 3 คูณกับเศษ1ส่วน3บวก2เท่ากับ1บวก2เท่ากับ3ดังนั้น ค่าของ 3แทนกำลัง2เซตาลบ2ไซน์3เซตาเท่ากับ3เป็นคำตอบค่ะ